เฮ้ยเบื่อทำงานแล้วคลิกดีกว่าหืมอุ้ย ไมเคิลไมเคิลว่าไงหืมเย็นนี้ว่างกินข้าว ผู้ชายชวนเดทแต่งหน้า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  หืม แสงไม่พอหรือเปล่าทำไมหน้าดูแห้งอ่ะทำไมผิวดูขาดน้ำอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วผิวขาดน้ำมากผิวขาดน้ำต้องทาครีมทาครีมผิวขาดน้ำมากเลยอ่ะ ผิวขาดน้ำอะไม่ผิวขาดน้ำอะไม่นะไม่นะ
ลักษณะของผิวขาดน้ำเนี่ยดูก็จะดูผิวไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ ผิวหน้าดูไม่ไม่ค่อยเต่งตึงนะคะ บางทีก็อาจจะถ้าดูใกล้ๆ อาจจะเห็นเป็นริ้วรอยที่เห็นก็คือจะเป็นริ้วรอยแถวใต้ตาแถวมุมปากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเทสที่ผิวยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมติว่าเป็นใต้ตา อันนี้เป็นใต้ตานะคะ เวลาเราดึงผิวขึ้นมา ถ้าผิวที่ขาดน้ำมากๆ บางทีการการที่พอเราปล่อยปุ๊บปกติผิวเราจะกลับคืนไปทันทีนะคะ หรือเกือบจะทันที แต่ถ้าผิวที่ขาดน้ำการที่ผิวมันจะเด้งกลับไปที่เดิมเนี่ยบางทีจะต้องใช้เวลานานขึ้น ปัจจัยที่ทำให้ผิวขาดน้ำนะคะ ก็มีแบ่งเป็นทั้งปัจจัยภายนอก แล้วก็ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในร่างกายเราก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์นะคะ เรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นตัวที่แก้ไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเป็นเรื่องของเชื้อชาติเนี่ยส่วนใหญ่คนเอเชียเนี่ยแนวโน้มที่มีแนวโน้มที่จะสร้างน้ำในผิว หรือเขาเรียก natural moisturizing factor เนี่ยน้อยกว่าคนเชื้อชาติอื่นๆ นอกจากเรื่องของกรรมพันธุ์แล้วก็จะมีเรื่องของอายุนะคะ พอคนเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย natural moisturizing factor ก็จะน้อยลง นอกจากปัจจัยภายในแล้วก็จะมีปัจจัยภายนอกนะคะ เรื่องของการสูญเสียน้ำ การรับประทานน้ำไม่พอนะคะ ก็จะทำให้ผิวแห้ง การที่โดนแดดมากไปนะคะ โดนแดดต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ คอลลาเจนในชั้นผิวเสีย คุณภาพของเซลล์ผิวก็เสียด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าอยู่กลางแดดนานๆ ผิวเราจะเสีย เสียน้ำไปทางเหงื่อนะคะ ถ้าเราดื่มน้ำชดเชยไปไม่พอ ผิวก็จะขาดน้ำ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของอากาศ สภาพอากาศ คนที่อยู่ในที่ที่อากาศแห้งนะคะ หรือว่าอยู่ในห้องแอร์ตลอด อากาศมันแนวโน้มค่อนข้างแห้งอยู่แล้ว มันก็จะดูดความชุ่มชื้นจากผิวออกไปนะคะ หรือคนที่ชอบอาบน้ำอุ่นบ่อยๆ ก็จะทำให้ผิวแห้งได้เหมือนกัน วิธีรักษาในกรณีที่ผิวเกิดการขาดน้ำนะคะ อันดับหนึ่งเลยก็ต้องดูแก้เรื่องน้ำก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าร่างกายมีการสูญเสียน้ำต้องชดเชยให้พอนะคะ ปกติในร่างกายคนเราเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ หกสิบ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องสูญเสียน้ำมากๆนะคะ อย่างเช่นนักกีฬาต้องออกกำลังกายมีการสูญเสียเหงื่อ หรือคนที่ถ่ายเหลว มีปัญหาทางเดินอาหารก็อาจจะต้องชดเชยมากกว่านั้นนะคะ แล้วนอกจากนี้นอกจากเรื่องการชดเชยน้ำแล้วก็ต้องมาดูปัจจัยภายนอกอื่น ถ้าเกิดว่าเราต้องออกแดดก็ต้องทาครีมกันแดดเป็นประจำ ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีการขัดผิว มีการสครับผิว ก็ต้องรอให้ผิวมันฟื้นตัวขึ้นมาให้มี barrier ที่ดีก่อนนะคะ ถึงจะทำครั้งต่อไปนะคะ